สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาบอก สามเสน่ห์ความลับดึงดูดเพศตรงข้าม ข้อหนึ่งนะคะ การที่เรานะคะมีรอยยิ้มที่สวยงามนะคะ ก็คือรอยยิ้มที่มาจากความสุข รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเสน่ห์น่าหลงใหล ยิ้มนะคะ ยิ้มคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะ ที่สามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้นะคะ รอยยิ้มของเรา ยิ้มมาจากหัวใจยิ้มจากแววตาของเรานะคะ ข้อ 2 ก็คือการสบตา นอกจากเราจะยิ้มแล้วนะคะ ต้องรู้จักสบตานะคะ ไม่หลบสายตา สบตานะคะ สบตาด้วยความมั่นใจ เรามองนะคะ ใช้สายตาของเรานะคะ มอง ยิ้มแล้วก็สบตา ข้อ 3 นะคะก็คือ การดูแลตัวเองดีนะคะ การดูแลตัวเองดีรักตัวเองมากพอ คนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ ทั้งเรื่องภายในจิตใจของเรา ทัศนคติที่บวก การดูแลตัวเองที่ดีรับผิดชอบตัวเอง 100% นะคะ ใครๆก็อยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของเรานะคะ ใครๆก็อยากเข้ามาได้รับความสุขจากเรา ถ้าเราดูแลตัวเองดี รักตัวเองมากพอ เราแบบรักตัวเองมากพอโดยที่คนก็สามารถที่จะเข้ามาตักตวงความสุขจากเราได้นะคะ เช่นแค่มองรอยยิ้มของเรา เรามีเสน่ห์จากนี้นะคะ ที่เราดึงดูดเพศตรงข้าม บางคนนะคะก็ใช้เวลาในการออกกำลังกาย เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ ปรับทัศนคติตัวเองให้บวกนะคะ ยิ้มมีความสุขนะคะ เป็นคนที่มีความสุขเมื่อได้อยู่ใกล้นะคะ ก็จะเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดเพศตรงข้ามนะคะ 3 เคล็ดลับที่บอกในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยรอชมต่อๆไปนะคะ ว่าจะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันอีกนะคะ โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ